รถผู้บริหารน่าใช้ปี สิบห้า พี่วีจัดให้นะสำหรับคันนี้คุ้มค่าแน่นอน Toyota Camry ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น โล กับสีเทาดำเข้มๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้รถผู้บริหารในราคาไม่ข้าม ห้าแสน พี่วีแนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวติดตามรับชมภายในคลิปเต็มของพี่วีเก๋งสวยเกรด A จัดให้สำหรับสาวก Camry ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมพี่วีเก๋งสวยเกรด A นะ กลับมาพบเจอกับพี่วีอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวรถของบริษัทเพชรยนต์นะ ซึ่งวันนี้พี่วีก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่สอง เสรีไทย เก้าสิบห้า นะ วันนี้พี่วีมีรถผู้บริหารหนึ่งคันจะมานำเสนอให้กับพี่ๆได้รับชมนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ สองจุดศูนย์ จี Toyota Camry นะครับ ปี สิบห้า สีเทาเข้มๆแบบนี้ ตัวนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะ แต่ตอนนี้รถมีมาแล้วนะครับ และที่สำคัญราคาไม่ถึง ห้าแสน เท่านั้น รถคันนี้ออกป้ายแดงล้านสี่พี่ๆมีแน่นอนนะครับ แต่วันนี้มีมานำเสนอเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถผู้บริหารสเปคศูนย์ มาตรฐานศูนย์นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ ตัวรถสภาพกริปพร้อมใช้งาน คุ้มไม่คุ้มเนี่ยลองคิดง่ายๆนะครับ รถถ้าเรามีเงินอยู่ประมาณ ห้าแสน นะ ไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ได้แค่ในกลุ่ม Eco Car เท่านั้นนะครับ และออปชั่นการขับขี่ บอดี้รถ รวมไปถึงสเปครถเนี่ย เปรียบเทียบไม่ได้เลยกับเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบห้า คันนี้นะครับ แต่คันนี้พี่วีอยากจะนำเสนอเพราะว่ารถมีคันเดียวและสภาพสวยกริบมาก น่าใช้ที่สุดนะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบห้า เลขไมล์เพียง แสนสี่ กับราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ เดี๋ยวพี่วีพาไปชมในส่วนของตัวด้านหน้ารถนะครับ ด้านหน้ารถของเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบห้า คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าโมเดลที่มีการปรับ Minor Change มาแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าตาหล่อๆ เราเอาการแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีมาให้ครบไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้ ลักษณะของตัวชุดกันชนกระจังหน้าด้านหน้าต้องบอกว่าสมบูรณ์สุดๆนะ รถสภาพสวยกริบเลยพี่วีถ่ายให้ดูนะ ลักษณะของตัวชุดโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าผ่านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากระโปรงคมชัดสีสวย ลักษณะของตัวสียังเป็นสีเดิมแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถนะ พี่วีพยายามจะจับให้เห็นทุกองศาของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าจอดโชว์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสอง เสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าผ่านไปผ่านมาอยากเข้ามาชมตัวจริงตัวเป็นๆนะครับ ทักเข้ามาหาพี่วีได้เลยตามเบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ เดี๋ยวพี่วีพาดูรถรวมถึงการเทสรถในส่วนของรถคันนี้และทุกๆคันเลยนะครับ เห็นไหมว่าเนี่ยพยายามยืนจ่อบริเวณมุมกันชนให้กับพี่ๆได้เห็นนะว่าชุดกันชนเนี่ยแนบชิดมากและสีต้องบอกเลยว่าสี สม่ำเสมอมากสีไม่มี fade เลยนะครับโดยปกติรถมือสองเนี่ยกับการเก็บสีพวกตัวกันชนหน้ากันชนท้ายเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเห็นไหมว่าเนี่ยสีพี่วีพยายามจะจับให้เห็นนะครับเวลาแสงตกกระทบนะสีกันชนหน้าก็แนบชิดสนิทแบบนี้และเป็นสีเดียวกันแน่นอนนะครับรถคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานโตโยต้านะลักษณะของตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมแท้โรงงานขอบ สิบหก นิ้วแม็กไม่มีเบียดไม่มีดุ้งแน่นอนนะครับลักษณะของตัวหน้าแม็กสวยงามมากๆและที่สำคัญยางชุดนี้ก็ได้เป็นมิชลินมาด้วยนะยางนุ่มเงียบใช้งานได้ยาวๆแน่นอนในส่วนของรถคันนี้นะครับ ลักษณะงานโครงสร้างทุกอย่างนะครับถือว่าได้เดิมสมบูรณ์มาจากโรงงานและที่สำคัญตัวกระจกด้านหน้าก็ยังได้เป็นโตโยต้าแน่นอนนะครับรอบคันแน่นอนสำหรับรถคันนี้นะครับในส่วนของตัวด้านข้างครับกระจกครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะสีเดียวกับตัวรถเลยมือเปิดมีการตัดเส้นโครเมียมแบบนี้ครับสวยๆเรียบๆครบๆเลยนะครับรถ Toyota Camry เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ใช้งานดีมากๆนะส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบมากๆนะครับสำหรับ Toyota Camry นะด้านในของเจ้ารถคันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าด้านในของ Camry หรูหราแน่นอนนะครับสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้งานโครงสร้างของรถคันนี้ต้องบอกว่ารถเดิมแท้แน่นอนนะครับในส่วนของสเปครถนะด้านในครับมีการตัดลายไม้สีดำเข้มๆแบบนี้นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวคอนโซลด้านในวิทยุพวงมาลัยทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานหมดเลยนะครับในส่วนของวิทยุที่ติดรถคันนี้มาเนี่ยเป็นหน้าจอวิทยุเดิมแท้จากโรงงานนะแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของฟอนต์ที่เป็นจอทัชสกรีนนะ Android เนี่ยก็สามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับที่ตามร้านเครื่องเสียงนะร้านประดับยนต์มีทั่วไปเลยครับราคาก็ไม่ได้สูงด้วยนะเดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีนะครับผมมีให้กับคุณลูกค้าเลือกเล่นแน่นอนในส่วนของตัวชุดเกียร์ก็ชุดเกียร์ออโต้ครับเป็นแบบเกียร์ถุงเรียบร้อยพร้อมใช้ลักษณะภายในต้องบอกว่ากริบมากคันนี้น่าใช้เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้แล้ว คม diamond cut ใช้มาเป็นสีแดงแดงตัดกับสีเบจเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่ามันเด้งมันทำความรู้สึกให้รู้สึกว่ารถคันนี้ดูหรูหรา luxury มากขึ้นมากๆเลยนะครับลักษณะของตัวป้ายเพจครับผมรุ่นรถครับนี่ครับพี่วีจับให้ดูนะรถปีสิบหกนะครับลักษณะของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าสวยกริบพร้อมใช้แน่นอนนะครับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับกระดูกงูถึงแม้ว่าพี่วีจะไม่ได้ดึงให้ดูนะครับแต่ก็ confirm การันตีว่าตัวนี้เดิมแท้มาแน่นอนนะครับถ้าไม่เชื่อก็เข้ามาพิสูจน์กับพี่วีได้เลยนะครับในส่วนของด้านด้านข้างแผงประตูนะด้านหลังสภาพอย่างที่เห็นครับสวยกริบทุกจุดแน่นอนคม diamond cut มีลงมาให้แล้วรอบคันเบาะด้านหลังสวยตึงแน่นอนด้านหลังมีช่องแอร์มาให้อีกสองจุดและที่สำคัญภายในฝ้าเพดานรถของรถคันนี้ก็สภาพสวยกริบนะไม่มีการเจิมมาแน่นอนนะครับสภาพไร้ริ้วรอยจริงๆด้านหลังครับผมล้อแม็กครับสิบหกนิ้วรัดมากับยางมิชลินสภาพสวยกริบพร้อมใช้ ขยับมาดูต่อด้านท้ายครับผมไฟท้ายยังคงเป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงานของ Toyota นะครับ แอล อี ดี สภาพสวยๆกริบๆแน่นอน สองจุดศูนย์ จี สัญลักษณ์ ดี โฟร์ เอส ติดตั้งครบนะ รวมไปถึงเซ็นเซอร์กระยะด้านหลังก็มีติดตั้งมาให้แล้ว สี่ จุด พร้อมใช้งานจริงๆสำหรับรถ Toyota Camry นะ ต้องบอกเลยว่านี่คือย้ำว่า Camry นะครับ ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ต้องบอกว่าหาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่ารถเดิมสเปคเลยนะครับ สเปคศูนย์บริการเลย เพราะฉะนั้นสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ๆอยากได้นะ มีให้แล้วนะครับ เรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสองได้เลยนะ ทุกอย่างเห็นไหมว่าพี่วีพยายามจะจับให้เห็นตัวเส้นสายผิวพรรณของตัวรถนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยอยากให้เข้ามาชมตัวจริงนะ เพราะว่าลักษณะที่พี่ๆชมผ่านกล้องเนี่ย ก็ถือว่าระดับสวยระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วรถคันนี้สวยได้มากกว่าอีก ถ้าเป็นตัวจริงนะครับ เห็นไหมว่าลักษณะของตัวเบาะภายในเนี่ยต้องบอกว่านั่งด้านหลังสบายมากๆ ม่านหลังไฟฟ้าคันนี้ก็มีมาให้แล้ว ม่านข้างแมนนวลคันนี้ก็มีมาให้นะสำหรับรถ Toyota Camry เนี่ยอย่างที่บอกไปครับ ส่วนตัวชอบมากๆ แล้วก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่คนขับก็ขับดี คนนั่งก็นั่งสบายมากแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวแผงข้างทุกอย่างต้องบอกเลยว่ากริบทุกจุดนะ และที่สำคัญภายในให้ดูครับ กระจกออโต้สี่บานมาให้เรียบร้อย ปุ่มปรับกระจกมีมาให้ ปุ่ม Memory Seat มีมาให้ สอง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคุ้มค่าน่าใช้ ระบบความปลอดภัยก็มีให้มาครบถ้วนครับ Blind Spot มีมาให้ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ พับกระจก Traction Control ปุ่ม Engine Start Stop Cruise Control มีมาให้เช่นกัน โอ้โห คุ้มค่า น่าใช้ในราคาไม่ถึง ห้าแสน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยทักหาได้เลยครับ ดอกเบี้ยดีๆ ดอกเบี้ยพิเศษพิเศษมีให้สำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ซื้อสดก็ทักทายหาพี่วีนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยต้องบอกว่าสภาพสวยกริบพร้อมใช้จริงๆ อยากให้ได้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสำหรับรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ไป สิบหก คันนี้นะครับ พร้อมใช้สำหรับพี่ๆเลย เดี๋ยวพี่วีเปิดให้ชมในส่วนของตัวงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับ ว่าห้องเครื่องด้านหน้าของเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี สีเทาคันนี้สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวตามพี่วีไปรับชมด้านหน้าห้องเครื่องครับผม มารับชมกันต่อในส่วนของงานหน้าห้องเครื่องของเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับผม เห็นไหมว่าลักษณะงานโครงสร้างงานห้องเครื่อง เดี๋ยวพี่วีพาไปชมใกล้ๆนะ ว่าลักษณะของตัวฝากระโปรงครับผมเห็นไหมน็อตเดิมสภาพหัวน็อตกริบเลยสวยเลยนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงก็อย่างว่าครับรถมือสองผ่านการใช้งานมาริ้วรอยจากการใช้งานมีบ้าง แต่ต้องบอกว่าน้อยๆบางๆเลยนะ ตัวกันความร้อนบริเวณฝากระโปรงยังสะอาดเอี่ยมอ่องนะ มีลักษณะของตัวรอยดอกหญ้านิดๆหน่อยๆนะครับ บ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเก็บทำความสะอาดปิ๊งแน่นอนนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวป้ายเตือนต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน Toyota อยู่ครบเลยนะครับ ลักษณะของตัวฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้ จากโรงงานแน่นอนนะ รวมไปถึงในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับ เบ้าโช้คต่างๆ ทุกอย่าง มาร์กแต้มสียังอยู่ครบถ้วนนะครับผม ลักษณะของงานโครงสร้างรถจากบริษัทเพชรยนต์นะครับ เราต้องกราบเรียนแบบนี้นะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ รวมไปถึงในส่วนของตัวห้องเครื่อง ชุดช่วงล่างต่างๆ บริษัทเพชรยนต์ตรวจเช็คให้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าได้รถไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดูแลรักษาอะไรมากนะครับ เช็คระยะตามระยะทาง อุปกรณ์ทุกชิ้นเราตรวจสอบมาตรฐานให้ใช้งานได้ตามมาตรฐานแน่นอนนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของตัวรถนะครับเราก็มี warranty ให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าถ้าสนใจอยากได้รถมือสองใช้งานดีๆสักหนึ่งคันพี่วีเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเปิดให้บริการมากว่า ยี่สิบสี่ ปีนะครับและตอนนี้เข้าปี ยี่สิบห้า หล่อๆเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถมือสองเนี่ยมีเพื่อนมีพี่มีน้องนะครับแนะนำได้เลยนะครับว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยขายรถมาแล้วกว่า ยี่สิบสี่ ปี เพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าสนใจรถมือสองทักทายหาพี่วีได้เลยนะครับ ในส่วนของรถคันนี้ก็จอดโชว์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา สอง เสรีไทย เก้าสิบห้า มุ่งหน้าแยกมีนบุรีนะครับ ย้ำกันอีกครั้งสำหรับรถคันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะ สีเทาดำนะครับผม ตัวนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น โล กับราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ ทักทายเข้ามาหาพี่วีครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด ศูนย์ เก้า สอง สาม เบอร์ติดต่อได้ทั้งไลน์ทั้งโทรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สนใจทักหาพี่วีได้เลยนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษมีกับพี่ๆแน่นอน รวมถึงการการันตีจากตัวรถของบริษัทเพชรยนต์ก็มีให้พี่ๆอีกมากมายได้เลือกชมแน่นอนนะครับ สนใจก็ทักทายหาพี่วีได้เลย ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปการรีวิวรถของบริษัทเพชรยนต์โดยมีพี่วีมานำเสนอให้ชมในช่องพี่วีเก๋งสวยเกรด A นะครับ และกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของพี่วีเก๋งสวยเกรด A ขอบพระคุณและติดตามรับชมพี่วีต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ